ครับนี่คือถังใน นะอันนี้ของจริงเลยนะแต่อันนี้บรรจุไปแล้วก็คือคงไม่ต้องแกะดูข้างในก็คือบรรจุไม้แบบนี้ใช่ไหม เป็นไม้ไผ่นะครับบรรจุเสร็จแล้วทุบอัดให้แน่นเลยใช่ไหม จากนั้นเราก็ล็อกฝานะครับล็อกฝา คือเอาลวดมัด แล้วตรงนี้เราจะเจาะรู ด้านข้างเจาะรู อันนี้ก็ประมาณ2 หุนเจาะเพื่อเวลาเผานี่ด้านนี้จะอยู่ด้านล่างด้านนี้จะอยู่ข้างบน ด้านข้างบนนี่ห้ามรั่วแต่ด้านข้างล่างด้านปากที่เราปิดนี่รั่วได้ จากนั้นเราก็ไปประกอบกับเตานะครับวิธีประกอบก็ง่ายเพราะว่าเราเตา <coughs> มันเบาเราไม่ใช่เป็นเตาดิน แล้วก็วางให้มันได้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับคือด้านข้างให้มันได้อย่างนี้ ก็เห็นได้ว่าด้านบน <coughs> ไม่มีรูรั่วแล้วห้ามรั่วเด็ดขาดนะครับฝั่งบนเพราะว่า <coughs> เวลาเผานี่ฟืนอยู่ข้างๆนี่อากาศเข้านี่ใช่ไหมแล้วข้างบนก็จะประกอบขึ้นมาแล้วก็ปิดเอาเสลดคุมอันนั้นขั้นตอนต่อไป ทีนี้ เราก็จะบรรจุตัวเชื้อเพลิงนะครับคือไม้ที่ติดไฟได้เอามาใส่บรรจุให้เต็มเลยให้แน่นเลย ถ้ามีเชื้อเพลิงที่มันติดไฟได้ตัวอื่นก็ได้นะครับเช่น ยางล้อรถยนต์เราน่าจะ ทำได้นะ ยางรถยนต์มันก็ติดไฟได้ใช่ไหมมันมีทั่วไป นะแล้วก็ เป็นพวกขวดน้ำมาเอาเท้าเหยียบแบนแบนแบนแล้วก็ยัดขวดน้ำดื่ม กล่องนม นะกล่องกระดาษอะไรก็ได้แต่ก็ควรจะใส่ปนกับไม้เพื่อให้มันมีความหนา หรือว่ามีความทนในการไหม้นะครับถ้ามันไหม้เร็วมันก็ข้างในมันยังไม่ทันอบคือพอเกิดการเผาไหม้รอบนอกปั๊บข้างในมันก็จะ ได้รับความร้อนนะครับความร้อนก็จะไปอบตัวข้างใน จากนั้นมันก็จะพ่นแก๊สออกมาข้างล่างที่เป็นรูตอนแรกนะพ่นออกมาแก๊สก็จะติดไฟลุกนะครับติดไฟลุก ทีนี้พอเราบรรจุเนื้อไม้เสร็จเราก็จะเอา อันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับคือ ตอนนั้นผมตัดเป็น2ท่อนเพื่อง่ายต่อการบรรจุ ถ้าตอนหลังนี่ไม่ต้องตัดก็ได้จะเปิดทีเดียวเลยจะใส่ยากไหมไม่รู้ฮะ ไม่ยากนะต่อไปจะไม่เปิดเป็น2ท่อนแล้วจะเอาชิ้นเดียวเลยนะครับ ถังนอกเจาะครับเจาะไอ้รูข้างล่างเพื่อให้อากาศมันเข้าไปนะครับอากาศเข้าไปแล้วก็จะเกิดการเผาไหม้ส่วนขอบบน นะสังเกตนะครับขอบบนเราก็จะเจาะเพื่ออะไรเพื่อควันที่ลอยมาด้านข้างแล้วมันจะถูกดูดเข้าไป ป้องกันไม่ให้ควันมันกระจายไปในบรรยากาศ นะ แล้วเราจะหุ้มด้วยสเตนเลสอีกที่หนึ่งเอาสเตนเลสครอบเพื่อ อบเอาความร้อนนะครับเพิ่มอุณหภูมิในการเผาไหม้แล้วก็ ดูดควันเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอบรรจุฟืนรอบนอกให้เสร็จนะครับ <coughs> ขยะนะครับขยะที่มันติดไฟได้ก็ เตรียมมาที่จะเผาได้เลยนะเราจะใส่ข้างบน เป็นการเผาขยะทิ้งนะครับ ขยะพวกที่ติดไฟได้นะเราก็จะมา เป็นเชื้อเพลิง นะก็เผา ทิ้งเพราะฉะนั้นขยะพวกนี้เราควรจะเอาไปตากแดดไว้นะฮะ เป็นพลาสติกก็ได้นะครับเป็นเพชรนี้มันก็ติดไฟหมดแหละนะ คือถ้าต้องการใส่เชื้อเพลิงเยอะๆเราก็เพิ่มตัวครอบขึ้นมาอีก นะตัวครอบขึ้นมาอีกเราจะได้ มีความร้อนในการอบนานๆหน่อย แต่ถ้าถึงอย่างไรก็ตามถ้าเชื้อเพลิงมันไม่มากพอมันแห้งหรือมันมอดไปแล้วมันดับไปแล้วถ้าเราพลิกถ่านมาดูข้างในเกิดมันไหม้ไม่หมดแล้วก็เพิ่มเชื้อเพลิงแล้วก็จุดต่ออีก ก็ไม่ได้เสียอะไรข้างในไม่เสียหายอะไร นะเพียงแต่ว่า เชื้อเพลิงไม่มากพอ เห็นไหมเชื้อเพลิงไม่ต้องมากพอที่จะอบเนื้อไม้ข้างใน ให้ก <coughs> ลายเป็นถ่านแกร่งได้ ครอบความร้อน ไม่มีสเตนเลสนะครับจากนั้นก็มาใส่ ท่อปล่องควัน เพื่อนำควันคือ เวลามันไหม้จริงตรงนี้มันจะลุกโชนแล้วอากาศจะเข้าด้านนี้นะฮะ ใช่มันตอนนั้นเราเอารูขนาดนั้นอันนี้รูขนาดนี้เคยดูก่อนอันนี้เพิ่งทดสอบนะว่ามันจะโอเคไหม ใส่ปล่องเพื่อให้ อะไรให้ควันมันน้อย หาเรื่องเผาขยะด้วย อะไรเริ่มติดแล้วคือพอข้างนอกมันกันความร้อนข้างในมันจะร้อนมากแล้วมันก็จะจุดสันดาปมันจะมากขึ้นไงแต่ถ้าเผาโดยไม่มีสแตนเลสมาครอบนี่การติดไฟจะช้า แต่นี่มันจะติดเร็ว นี่เราจะเผาอะไรเราก็เผาไปเลยนะครับตอนนี้ นะอยากจะเผาขยะเผาอะไรก็โยนใส่ไปจะเห็นได้ว่าพอนี่แล้วควันมันจะน้อยนะครับเพราะว่า ไอ้ตัวนี้ช่วยใช่ไหมนี่ ตัวปล่องครอบข้างบน มันจะช่วยได้
มันจะไม่มีควันเลยนะ
ไม่มีควันนะครับจะสังเกตว่ามันไม่มีควันคือการ เผาไหม้จะดีก็คือไม่ไปรบกวนชาวบ้านเขา นะบรรยากาศก็จะดีสามารถเผาในบ้านในชุมชนได้ นี่ขยะเราก็จะมา ใส่เข้าไปเลยนะ มันจะไม่มีควันนะควันจะเกิดน้อยมาก เห็นไหม มันแสดงว่าได้ผลในช่องใหญ่นะเพราะตัวที่เราจะเอาช่องเล็ก คือตอนนี้นะก็คือหลักการก็คืออากาศ เย็นจะเข้าข้างล่างนี่เนี่ยเดี๋ยวพอมันไหม้มาถึงนี่จะรู้ นะจะรู้เลยว่า ตรงนี้ควันมันจะยึกยือยึกยือยึกยือมันจะออกก็ไม่ออกจะเข้าไม่เข้ามันพุบโผล่พุบโผล่พุบโผล่มันคือกึ่งดูดกึ่งออกนะลักษณะแบบนี้ นะอันนี้ควัน ก็จะไม่มากนักนะครับ อันนี้การไหม้มันก็จะเร็วเพราะว่าสแตนเลสมันเป็นตัว คล้ายๆกับ reflect หรือว่าสะท้อนความร้อนเข้าไปข้างในอบนั่นเอง จึงทำให้การไหม้มันเร็ว สตาร์ทได้เร็วขนาดนี้ดินขนาดนี้ขนาดพื้นเปียกนะดินเปียก ไม้ชื้น ความชื้นสัมผัสมีเยอะจุดสันดาปมีต่ำครับคือเตาแบบนี้มันดีกว่าเตาแบบน้ำส้มควันไม้อยู่อย่างหนึ่งคือเผาแล้วไม่ต้องมานั่งเฝ้าแต่ถ้าถ่านน้ำส้มควันไม้ต้องมานั่งเฝ้าบังคับรูเข้ารูออกแล้วก็ ดูควันว่าเป็นควันบ่าควันอะไรพอจะเอาได้หรือยังประมาณนี้นะแล้วก็ต้องคอยหลีไฟบ้างอะไรบ้างมันนานแต่นี่พอสตาร์ทเสร็จปั๊บเราถือว่าเป็นชาวไร่ชาวนานะเผา ถ้าเผาเย็นเช้าก็จะได้เก็บก่อนไปไร่ไปนาแล้วตอนเช้าก็เผาต่ออีกก็ได้แล้วก็ไปอีกวันนึงก็ได้2รอบนะได้2รอบเลยนะครับ เตา100 ลิตรนี่สบาย เชื้อเพลิงจะไหม้ถ้าเป็นตอนกลางวันก็2 ชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงคือไม้ที่ใส่ข้างนอกเนี่ยหมดเกลี้ยง เสร็จแล้ว ข้างในมันก็จะพ่นแก๊สออกมาขณะที่มันกำลังไหม้ก็จะพ่นแก๊สเนื้อไม้ข้างในก็จะพ่นออกมาแล้วก็ เกิดเป็นประกายไฟเหมือนกับจุดแก๊สเลยก็จะพ่นออกมาชูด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 เป็นเปลวไฟแล้วก็เผาตัวมันเองอีกพอแก๊สข้างในหมดปุ๊บ ข้างนอกหมดมันก็ดับลูกเดียวไม่มีอะไร เทคนิคสแตนเลสถึงแม้จะลงทุนสูงนะราคานะครับขอแจ้งเลยอันนี้เป็นราคาญาติพี่น้องทำ นะครับ 4,500 บาทนะครับความสูง2 ฟุตเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ78 เซน นะฮะ
2 ฟุตกี่เซน60
60 เซน นะอันนี้เอาตามชิ้นงานของเขาเรียกอะไร สแตนเลสนะครับ อันนี้ก็ต้องมันที่มันแพงเพราะการเชื่อมสแตนเลสมันยากแล้วก็เป็นฝีมือด้วยเขาก็ติดขอบให้ด้วยนี่ ข้างในนี่เขาไม่ได้ติดที่จริงถ้าติดข้างในด้วยก็จะดี จุดประสงค์คือ <coughs> ใช่เพิ่มอุณหภูมิในเตา ให้มากขึ้นอีกเท่าตัว เช่นสมมติว่าเผาตอนแรกได้ประมาณสัก500ถึง600มันก็จะเพิ่มอีกประมาณ500-600 องศา <laughs> มันเป็นเหมือนกับ คือความร้อนนะมันก็เหมือนกับการส่องกระจกหรือการฉายไฟใส่กระจกอ่ะ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน เพราะฉะนั้นคำว่ามุมตกกระทบก็คือไฟข้างในมันกี่องศามันสะท้อนออกมามันก็จะสะท้อน องศากลับคืน ในอีกเท่าตัวเป็น reflect หรืออาจจะลดกว่าต้นกำเนิดจากข้างในมาข้างนอกเพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่มันก็จะเข้าไปเต็มๆ นะมันก็จะสะท้อนไปเหมือนกับเลนส์เว้าไงเลนส์เว้าเมื่อครอบปุ๊บมันจะเป็นส่วนโค้งโดยรอบเป็นทรงกลมเงี้ยมันความร้อนก็ไม่ออกมานะครับ ถ้าจะเก็บความร้อนทั้งหมดไม่ให้มันออกมาเลย ก็ได้เราก็ใส่ไอ้นี่หลายๆอันทำเป็น ครอบสแตนเลสนะครับ หลายชั้นมันก็ยิ่งจะเก็บความร้อนได้หมดมันก็คือไม่สูญเสียความร้อนออกมาภายนอกเลยมันก็จะ อบอย่างเดียวอบฟืนอบไม้อย่างเดียวก็กลายเป็นถ่านที่แกร่งแล้วเชื้อเพลิงก็ใช้ไม่มากใช้น้อย อันนี้ทดสอบแล้วก็คือเชื้อเพลิงใช้ไม่เยอะแล้วก็ได้ถ่านแกร่ง แล้วก็การเผาไหม้จะเร็วเนื่องจากมันอบความร้อนเห็นได้ว่าตอนสตาร์ทตอนแรกนี่แทบจะไม่ติดแต่พอเอาสแตนเลสครอบปุ๊บอุณหภูมิจะทบทวีไปทำให้ไม้ มันพร้อมที่ติดไฟเร็วขึ้นนะครับ ส่วนฟืนข้างในมันก็คว่ำใช่ไหมคว่ำมันก็จะมอดมอดมาก็จะเป็นถ่านอย่างที่เห็นนะมันก็จะไม่มีขี้เถ้าไม่ ทางนี้เขาเรียกมันกินตัวเองหรือว่าเป็นขี้เถ้า ถ่านก็จะแกร่งนะครับ เนี่ยเสียงก็จะดังเนี่ยเหมือนเหล็กเลยนะ เหมือนเสียงเหล็กเลยนะครับถ่านจะออกมาแบบนี้นะถ้าเผาแล้ว นะครับ มันจะเป็นสีเงินอย่างที่บอกนะสีเงินเห็นชัดเลยสีขาบสีเงินนะ ถ่านจะแกร่งเป็นมันวาวเหมือนโลหะเหมือนตะกั่ว เนี่ยจับก็จะไม่ค่อยจะติดมือแล้วนะกินได้เลยเป็นยา <laughs> เพราะว่ามันการเผาไหม้สมบูรณ์ <laughs> เมื่อเช้าได้จุดไฟเมื่อเวลา 9 นาฬิกา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 15 นาฬิกา 40 ก็คือ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงกับอีก 40 นาที นะครับ มันก็มอดไปหมดแล้วคำว่ามอดก็คือเชื้อเพลิงรอบนอกที่เราเอาเผา อบข้างในมันเย็นตัวแล้วนะครับหมดเชื้อเพลิง ส่วนภายในเนื้อไม้ที่เราอบ มันก็พ่นแก๊สออกมาแล้วตอนนี้เหลือก็คือรอเวลาที่จะให้มันเย็น นะครับเย็นโดยสนิทเลย ตอนนี้ถ้าสัมผัสดูนะครับข้างนอกนี่เย็นจับได้เลยนะโลหะนี่ก็คือสแตนเลสจับได้ปล่องจับได้อันดับแรกเราจะเอาปล่องลงก่อนนะครับ เราวางประกอบกันง่ายๆเอง ไม่ได้มีตัวอะไรยึด แล้วก็เอา ตัวครอบสแตนเลสมันจะเป็นตัว reflect ตัวที่สะท้อนความร้อนเข้าไปทำให้ เผาถ่านมันแกร่งนะฮะเราก็จะยกตัวครอบออก อันนี้ตอนแรกออกแบบเตาแบบผ่าตอนหลังไม่ต้องผ่าอย่างนี้แล้วเจาะเปิดปากข้างบนกว้างๆเลย แต่เตารุ่นก่อนเราออกแบบแบบนี้นะฮะก็ง่ายต่อการบรรจุฟืนอันนี้คือภายใน ถัง นะครับที่เผาเรียบร้อยจะเห็นได้ว่าข้างในนี่เอามือล้วงลงไปได้ก็มีอุ่นๆแต่สัมผัสข้างบนนี่ยังอุ่นมากอยู่ก็เลยยังไม่กล้าที่จะพลิกแต่ถ้าอยากจะเปิดดูพลิกดูก็ได้
ถ้าพลิกแล้วมันเป็นอะไรครับมันจะ
พลิกดูมันจะคืนตัวก็คือมันจะเจอออกซิเจนก็สันดาปมันก็ไหม้ไง
ไหม้เลยมันก็จะไหม้เลย
ไหม้เลยเป็นขี้เถ้าเลย ก็คือเราต้องคว่ำไว้ไม่ให้อากาศมัน เนี่ยบริเวณโดยรอบนี่ห้ามรั่วนะครับคือจะไม่มีรอยรั่ว
คือช่วงที่มันเซตนี่จะให้อากาศเข้าไปได้
ใช่ครับผมเคยยังอุ่นๆก็เอ๊ะมันน่าจะน่าผมก็เปิดมาแล้วก็เปิดฝาแล้วก็หันหลังไปตัดไม้ทั้งนั้นพอหันมาอีกทีมันเปลวไฟมันขึ้น
มันมีความร้อน
ใช่ มันยังมีความร้อนอยู่นี่ยังจับยังมันก็พอจับได้อยู่แต่มันยังอุ่นอยู่ไง เนี่ยจับได้อยู่นะสัมผัสได้ ก็คือมันขนาดของถังถ้ายิ่งใหญ่ต้องใช้เวลานาน แต่ถ้าเป็นปี๊บปันนี้เปิดได้แล้วนะขนาดปี๊บเพราะมันเล็กพอเล็กนี่มันอุณหภูมิในการสะสมหรือการเก็บอุณหภูมิไว้มันไม่มากนะมันเล็กมันก็จะสัมผัสอากาศแล้วก็เย็นเร็ว นะครับ
อย่างนี้ไอ้ถังนี่
นี่ถ้าจะยกมา ถามว่ายกได้ไหมได้นะครับยกขึ้นนะครับ มันก็เกือบเย็นแหละขนาดจับนี่ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ นะฮะแต่ถ้าพลิกขึ้นมาถ้าอยากจะพลิกขึ้นมาแล้วดูได้แล้วก็ต้องรีบปิดคืนแล้วคว่ำ อาจจะดูนะ อันนี้จับได้แล้วแหละ แต่ไม่รับประกัน ว่ามันจะ มือจับได้ เดี๋ยวต้องคว่ำไว้กับคืน เราจะไว้หนึ่งด้านนะครับเผื่อไว้ปิดคืน เปิดนะครับดูได้เลย1 2 3นี่คืออันนี้เป็นเขาเรียกอะไร ไอ อะไรนะไอที่มันเป็นฟอง เนื้อไม้นะครับ
เอาที่มันไล่ออกมา
อันนี้คือความวาวของถ่าน นี่ จะเป็นงี้เลย นะความมันวาว ยังอุ่นอยู่เลย แต่จับได้ก็ถือว่ามันเย็นแล้วแหละแต่มันยังไม่เย็นเต็มที่ เห็นไหมครับขอดู
วัดไหมวัดไหม
ตัววัดไปเอาตัววัดไอตัววัดประจุไฟ เนี่ยมันจะเป็นสีขาบ สีออกขาบเลยสีน้ำเงิน
แมงสีแมงทับเนี่ยนะ
สีแมงทับ
หรือว่าสมบูรณ์สุดหรือเปล่า
น่าใช้ได้ นี่นะไม้ไผ่อันนี้ไปทำยาได้เลย นะ
ดูคุณ
รูพุนไม่มีเลยแทบไม่มีเลยเป็นถ่านกัมมันต์ แบบนี้เขาเรียกถ่านกัมมันต์ นะครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะตัวอะไรตะกันหรือตัวอะไร
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่เขาเผาเอาน้ำส้มควันไม้กับตัวที่เขาไม่อยากได้คือตัวแบบนี้แหละ ตัวนี้เวลาเราคว่ำมันอยู่ล่างใช่ไหมล่ะทีนี้ถ้าทางด้านนี้แหละมันจะร้อนมากด้านนี้จะร้อนมากกว่าด้านนี้เวลาเผาเพราะว่าความร้อนมันอันนี้ด้านล่างนี้ด้านบน ความร้อนมันจะขึ้นมาข้างบน ดังแล้วตรงที่ขาดเท่าไหร่48 47แต่อย่างนี้ถือว่าอุณหภูมิในการเผาเนี่ยประมาณ1,000มันถึงจะมีเสียงดัง นะครับนั่นก็คือมันเป็นสื่อ ห่างๆก็ได้ คือมันก็อาจจะได้บ้างเป็นบางท่อน